นะเนี่ยแล้วถ้าจงใจปิดบัง พยานหลักฐานเนี่ย อืม หนักเลยนะ อืม เป็นห่วงเป็นห่วงนะ ดูแล้วเนี่ยท่าทางจะ ลำบากเลยนะ นะเจ็ดปีนะ นะครับอืมเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องใหญ่เลยนะนี่ไม่รู้จะยังไงกันเลยเนี่ย อืม อืมนะครับเนี่ยก็เจ็ดปีเจ็ดปีท่องไว้นะ มาตราสามสิบเจ็ดประมวลรัษฎากร อืม โอ้โห มาตราสามเจ็ดสามเจ็ดทวิอะไรต่างๆนะ มาตราสามเจ็ดประมวลรัษฎากรเนี่ยครับอืม เนี่ยตายเลยครับมาตราสามสิบเจ็ดนะประมวลรัษฎากรไปดูนะจำคุกเจ็ดปี ของเดิมยี่สิบปีรวมไปเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดปี โอ้ยยังไงไงช่วยฝากไปถึงลุงพลกับป้าแตนด้วยนะจุกรู จุกรูเจ็ดปีนะ ยังไม่รวมถึงเที่ยวที่ไปด่าทอชาวบ้านเขาเนี่ยไปฮะปรามอะไรเงี้ยถอนประกันอีกอ่ะ นะถอนประกันสมมติถอนประกันไปแล้วติดคุกเนี่ย นะระหว่างอุทธรณ์เนี่ยแล้วใครจะดูแลส่วนพญานาค พญานาคถ้าเกิดก่อสร้างโดยไม่ขออนุญาต อบตอบตเขาต้องมาทุบทิ้งนะ นะเพราะฉะนั้นอย่าสร้างศัตรูเยอะวันๆจะเที่ยวไปด่าเขาใหญ่มาจากไหนชิงหมาเกิดไอชาติหมาอะไรต่าง เออนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากนะครับ นะอยากจะฝาก พี่น้องประชาชนคิดยังไงล่ะอืม อืม นะครับอืมนะครับจุกรูเลยครับจุกรูนะ นะนะครับนี่ก็คือเรื่องชัยพลในเรื่องใหญ่นะ โอนเงินให้ลุงพลเงินที่ได้รับไปเช่นเอาไปจ่ายค่าทนายห้าล้านสิบล้าน ก็ต้องเสียภาษีนะอืม เนี่ยเงินทุกอย่างเนี่ยเนี่ยวันวันเมียฝรั่งหายไปไหน นะครับนะพวกเมียฝรั่งเนี่ยก็เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยโอนเงินมาต่างๆเป็นรายได้หมดนะ เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกตังค์ที่ลุงพลกับนางแตนได้เนี่ย ก็ต้องเอาไปเสียภาษีถ้าไม่เอาไปเสียภาษีเนี่ยมีเจตนาหลบเลี่ยงภาษี ก็ติดคุกกันคนละเจ็ดปี นะนางแตนก็หลุดคดีมาแล้วแต่จะมาเจอหลบเลี่ยงภาษีเจ็ดปีนะครับ นะพยายามปิดวาจาสงบเสงี่ยมไว้เชื่อผมนะ นะอ่ารับบริจาค ลุงพลรับบริจาคก็ถือเป็นรายได้ต้องเอามาเสียภาษีครับ นะนะครับเอามาเสียภาษีหมดนะทุกวันน่ะมีรายได้เท่าไหร่ต้องเสียภาษีหมดหนักเลยเนี่ย แล้วก็พี่แต้มกับพี่เรวัชนี่กระจัดเต็มแกเอาตายเลยอ่ะ นางฟ้านางฟ้าที่ออกมาด่าพี่แต้มกับพี่เรวัชอันนี้ก็ต้องโดนคดีพรบคอมหรือว่าหมิ่นประมาท นะครับ โดนนะโดนนะเพราะนั้นก็โดนกันเต็มเต็มดอกนะ นะ อยากให้ศาลถอนประกันนายชัยพลอ๋อนะครับบางคนก็อยากให้คุณชัยพลไปอยู่ในคุกอะไรเงี้ย ก็ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจศาลนะครับว่าศาลท่านจะถอนหรือไม่อย่างไร นะครับเอ่อนะครับก็แล้วแต่ศาลจะเมตตานะถ้าศาลดูแล้วเฮ้ยวิจารณ์ศาล ศาลตัดสินก็ผิดแต่บอกว่าตัวเองถูก บอกว่าศาลไม่มีพยานหลักฐานตัดสินตามความเชื่อ จับพิรุธจำเลยไม่มีหลักฐานแบบนี้เขาเรียกว่าละเมิดอำนาจศาลและก็ดูหมิ่นศาลดูหมิ่นศาลก็เจ็ดปี ของเก่ายี่สิบปีหลบเลี่ยงภาษีเจ็ดปีดูหมิ่นศาลที่เจ็ดก็รวมเท่าไหร่อ่ะ บวกไม่ถูกก็สิบสี่บวกยี่สิบ ก็เท่าไหร่สามสิบสี่ปีถ้าอุทธรณ์ไป ฟังได้ว่าเจตนาฆ่า ก็ประหารชีวิตถ้าประหารชีวิตก็ไม่ต้องรับโทษต่อนะเพราะเพราะว่าได้ประหารชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว อืมนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเนี่ยอนาคตลำบาก นะครับเงินที่เอาไปจ่ายค่าทนายนะครับกี่ล้านต่างๆเนี่ยก็เป็นรายได้ของ นะ คุณชัยพลก็ต้องเอาไปเสียภาษีถ้ายังไม่เสียภาษี ก็คำนวณภาษีย้อนหลัง ก็โดนอะไรเขาเรียกอะไร เอ่อเบี้ยเบี้ยปรับด้วยเงินเพิ่มเงินเพิ่มเดือนละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนแล้วก็ปรับอีกสองเท่า โอ้โหตายเนี่ยอย่างนี้เขาต้องยึดที่ยึดอะไรหมดในแปดไร่ บ้านเบิร์ดรถตู้จะเหลือไหมเนี่ย ฟังแล้วผวานะ เออ นะครับเป็นห่วงนะครับแล้วก็พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยทุกวันนี้ก็เอ่อ นะปิดกันไปหมด นะมันไม่มันไม่ใช่โดนใครปิดหรอกพวกนี้เขาปิดกันเอง นะแหล่งข่าวจากตำรวจบอกว่าพวกนี้จากสรรพากรก็ได้แจ้งมาว่าพวกนี้กลัวโดนตรวจสอบ ไม่มีใครไปปิดเขาแล้วครับ นะไม่มีใครไปกลั่นแกล้งเขาแล้วครับเขาปิดเขาเองครับเดี๋ยวเขาเปิดนะเชื่อเลย นะ มีสิทธิ์ยึดทรัพย์ไหมครับอ๋อมีสิครับถ้าเกิดไม่จ่ายภาษีเดี๋ยวเขาก็ยึดครับ ประมวลรัษฎากรเนี่ยมันไม่ต้องที่จะเรียกอะไร เออไม่ต้องฟ้องศาลเลยใช้อำนาจรัฐมนตรีนะมีมาตราสิบสองหรือไงเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะอืมสามารถยึดทรัพย์ได้เลยครับ นะเออ เดี๋ยวดูนะ อืม อืม เออนะครับ ดูแล้วก็ ทรัพย์สินที่หามานี่ก็อาจจะ เอ่อ มาตราสิบสองประมวลรัษฎากรนะครับ นะเอ่อถึงกำหนดชำระ และไม่ชำระอธิบดีมีอำนาจสั่งยึดอายัดขายทอดตลาดเลยตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะไปถ่ายรูปไปหมดแล้วทรัพย์สินของชัยพลบัญชีเงินฝากสรรพากรถ้าเข้าถึงได้มั้งถึงแม้จะปิดช่อง YouTube อะไรเขาก็ดำเนินการได้นะมาตราสิบสอง นะครับ นะแต่ถ้าไม่เสียภาษีแล้วก็ยึดเงินเข้าหลวงก็ดีอย่างนะครับเพราะว่าประเทศเราขาดเงินเยอะเพราะว่าคุณเศรษฐาจำเป็นนายกจำเป็นจะต้องเอาเงินมาแจกประชาชนคนละหมื่น ก็อาจจะได้เงินบางส่วนจากคุณชัยพลกับคุณแต๋นหรือเปล่าไม่รู้นะมาตราสิบสองครับประมวลรัษฎากรนะ เอ่อเงินภาษีอากรที่ค้างเนี่ยนะครับอืม เออนะครับ นะเงินภาษีอากรที่ค้างก็สามารถ ยึดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจไม่รู้เหมือนกันนะ นะไม่ใช่ไปถึงถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดินทางกลับนะเปลืองน้ำมันเปลืองค่าโดยสารอะไรต่างๆนะเสียเวลาเวลานะครับไปแล้วต้องช่วยเหลือคนใต้น้ำท่วม เอ่อ นะ นะครับนะนะ พี่น้องประชาชนที่เคารพนะฮะ บ้านไม่มีรั้วเจ้าหนี้นอกระบบ เข้ามาเปิดบ้าน อะไรเข้าบ้านเราทำอะไรได้บ้างคะแต่ก็ทยอยจ่ายดอก จ่ายดอกนะครับเอาละครับนะถ้าเอ่อนะครับเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในบุกรุกมาในบ้านเขานะ นะก็มีแจ้งความข้อหาบุกรุกเลยตำรวจนะต่อไปใครโดนทวงหนี้โดนอะไรที่มันข่มเหงรังแกนะ ไม่รู้จะออกรายการไหนตอนนี้ต้องมาช่องพีเดแล้วครับ แรงชัดจัดเต็มจุกรูนะนับแต่วันนี้เป็นต้นไป ช่องไหนไม่ให้ออกช่องพีเดออกได้หมด ตังค์ไม่ต้องเสียไม่มีค่าแถลงข่าวไม่มีค่าอะไรต่างครับ นะถ้าใครจะรักพี่เดก็ถือไวน์มาขวดแค่นั้นนะครับแค่นั้นเองครับนะถือไวน์เข้ามานะ นะถ้ารักพี่เดก็ถือไวน์ตังค์ไม่ต้อง นะอ่าเงินไม่ต้องมุ่งแต่ไวน์นะครับนะครับแค่นั้นเองมานะมาเลยครับ ถูกข่มเหงถูกรังแก นะเอ่อเมียมีชู้อะไรต่างได้หมดครับนะนะช่องโหนกระแสถกไม่เถียงก็ไม่ให้ออกก็เอาช่องพีเดเนี่ยครับได้หมดครับรับรองคนดูเยอะ ไม่ต้องห่วงแล้วเราก็ส่งให้นักข่าวเหมือนกัน นะครับนะมาเปิดกันที่เนี่ยนะเปิดสดเปิดซิงกันที่ช่องพีเดครับ เปิดทั้งสดทั้งซิงครับ นะอ่านะ เอ่อรัฐบาลไม่มีอะไรมาแถลงเลยครับสามเดือนสี่เดือนแล้ว นะรัฐบาลชุดนี้ก็ยังไม่มีผลงานอะไร นะนะครับยังไม่มีผลงานมีผลงานอย่างเดียวครับที่ทำสำเร็จแล้วสามารถ ออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ ให้นักโทษสามารถติดคุกนอกคุกได้ ใครศาลพิพากษาจำคุกก็ไปนอนโรงพยาบาลตำรวจได้เออระเบียบดีนะเนี่ยผลงานนะเนี่ย ตอนนี้ทักษิณก็สบายนะ เป็นจำเลยเป็นนักโทษชายคดีทุจริตคอร์รัปชัน แต่สามารถที่จะไปนอนโรงพยาบาลตำรวจได้ไม่ต้องติดคุก นี่คือความสำเร็จ ที่สามารถ ใช้ระเบียบ กรมราชทัณฑ์ให้ทักษิณ นอนนอกคุกได้นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะ เออนะฮะ นะครับอันนี้ก็นะเป็นนโยบายอย่างอื่นไม่เห็นมีอะไรเลยทักษิณเนี่ยถือว่านักโทษเทวดา ใครจะด่าจะทออะไรไม่สนใจแล้ว อย่างหนาตาช้างทนได้ ใครจะบุกเข้าไปพบไปตรวจสอบก็บอกอะไรเดี๋ยวกูจะฟ้องนะข้าทาสบริวาร ออกมาปกป้องแล้วจะไปยุ่งกับทักษิณไม่ได้นะ บางคนบอกว่าทักษิณก็เหมือนพ่อผมเออโอ้ขนาดนั้น เป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีบางคนบอกทักษิณเหมือนพ่อผมนะผมเคารพรักมากกว่าพ่อเพราะอะไรสามารถให้ผมเป็นรัฐมนตรีก็ได้เป็นรองนายกก็ได้เพราะว่าอะไรทักษิณเหมือนพ่อ อุ๊งอิ๊งก็คือ ลูกทักษิณ นะอายุสามสิบกว่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรค นะครับแต่ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนะครับแต่ไปนั่งหัวโต๊ะคู่กับอนุทินมากคู่กับนายกบ้าง พี่น้องประชาชนก็สงสัยอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นข้าราชการหรือเปล่าเป็นนักการเมืองไม่ได้เป็นเลยไม่มีตำแหน่งนะครับไปนั่งประชุมหัวโต๊ะ ไม่มีตำแหน่งทางราชการไม่ใช่เจ้าพนักงานงงนะ นะกลัวต้องรับผิดหรือไง นะมาแต่งตำแหน่งประธานซอฟต์พาวเวอร์อะไรก็งงนะซอฟต์พาวเวอร์ทุกวันนี้ยังไม่เห็นมีอะไรผมอยากให้แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะ น้ำท่วมภาคใต้ครับรีบไปแก้ครับ ซอฟต์พาวเวอร์อะไรไม่ต้องแล้วครับ ซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยคือการทุจริตคอร์รัปชันไปตรงไหนแม่งมีแต่การโกงครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมนะจุกรูนะครับ โกงหมดครับ ข้าราชการ นะทหารตำรวจมีเรื่องหมดทุกอย่างครับ นักการเมืองแม่งก็โกงหมดนะนะบ้านเมืองเราเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เลย นะครับพี่เดดื่มไวน์หรือยังครับยังครับ นะยังไม่ได้ดื่มนะเดี๋ยวรอจัดรายการเสร็จเรียบร้อยก่อน นะพรุ่งนี้ก็เตรียมการไปช่อง พี พี ที วี นะพาคุณป้าจารีลูกแกโดนอุ๊บ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับนายจรวดหลานอัยการที่จังหวัดพัทลุงเหมือนกันเลยโดนอุ้มอันนั้นตำรวจเป็นไง อัยการสั่งฟ้องไปแล้วแต่ตำรวจแต่ตำรวจเราที่อุ้มไปนะครับ นะอุ้มลูกชายคุณป้าไปครับ บาดเจ็บ สาหัสจนพิการแปดปียังไม่มีการดำเนินคดีเลยอ่ะพรุ่งนี้จะไปแฉแล้วก็ประจานแม่งที่นู่นพีพีทีวี ให้ให้โลกรู้ เดชารู้โลกต้องรู้นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะนะใครถูก